จ้า สวัสดีจ้าทุกคน เตรียมตัวจะไปบ้านพี่ทรายจ้าทุกคนนะ เตรียมตัวจะไปบ้านพี่ทราย เป็นน้ำแข็งอีกตามเคยอ่ะเพื่อนๆ ติดลบอีกอ่ะ ไหนบอกว่าอากาศจะไม่ติดลบเนี่ย เริ่มเปิดประตูยาก จริงๆเลยอากาศ มันไม่เอานอนไม่ได้ มันบอกมันจะอุ่นอุ่นอุ่นขึ้นเลยโอ้โห น้ำแข็งขาวเต็มเลยเนี่ย มีแต่น้ำแข็งทุกคน นะคะ น้ำแข็ง เราจะไปรอรถเมล์จ้ะ พี่แอนดี้ไม่ได้ไปส่งจอยนะวันนี้ พี่แอนดี้จะไปทำงาน ที่บริษัท ไอ้นี่กับเพื่อนเขา ทำงานเช็ดกระจกนี่แหละจ้ะ แต่บริษัทอะเกี่ยวกับการจัดงานแต่งงานอะ เขาให้ไปเช็ดเพราะว่ามันจะมี คนแต่งงานวันพรุ่งนี้มั้ง ประมาณนี้แหละเขาก็เลยแบบว่าต้องให้พี่แอนดี้ไปทำเร็วๆหน่อย เป็นน้ำแข็งทุกคน นะน้ำแข็งน้ำแข็งทั้งวันอะ เดินมารอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์จ้ะทุกคนนะ เพราะว่าไปยืนไอ้ตรงไอ้ bus stop แถวๆที่จอยอยู่อ่ะ มันไอ้นี่ทุกคน <coughs> คนมัน ไอ้นี่ คนมันแน่นอะ คนมันจะแน่น คนแก่เขาชอบมาขึ้นตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยกันเยอะไง ถ้าเราไปมัวแต่ขึ้นทางนู้นนะไม่มีที่นั่งอีก เพราะว่ารถเมล์มันเล็กไงทุกคน จอยก็จะมายืนรอแถวนี้แหละ นะคะเขาก็ทำอะไรไม่รู้ป้ายรถเมล์นี่ทำใหม่อีกอะ จอยจะต้องมายืนรอนั่งรอตรงนี้ก็ได้ อันนี้รถเมล์ไปที่เมืองแวตเตอร์บี้นี่ทุกคน ป้ายรถเมล์ที่จอยมารอก็อยู่ไอ้นี่มันเป็นสถานีรถเมล์มันไม่ใช่ป้ายรถเมล์สถานีรถเมล์เมืองทัดคาสเตอร์ ก็อยู่ข้างไอ้นี่แหละอนามัยนี่แหละจ้ะทุกคนติดกับอนามัยเลยจอยนั่งไม่ได้เพื่อนเลย ไอ้ที่มันเปียกน้ำค้างลง ไอ้ที่เห็นเป็นเหล็กเนี่ยเขาจะมา ทำอะไรก็ไม่รู้เพื่อน เปลี่ยนนะหรือว่าเอากระจก หลังคาไปล้างหรือเปล่าว่าขี้โคลนเต็มเลยเนี่ยคนพระอาทิตย์กำลังขึ้นเห็นไหมนู่น พระอาทิตย์กำลังขึ้นจ้ะ สวยดีเนาะยืนรอตั้งนานมาแล้วรถมาแล้ว นี่มาแล้วจ้ะทุกคนรถเมล์แล้วทุกคน ถึงเมืองวาตาบี้แล้วจ้ะทุกคน เมืองที่พี่ทรายอยู่นั่นแหละจ้ะ ไปเดินไปบ้านพี่ทรายกัน แวะซื้อยาที่บูธจ้ะทุกคนเนาะ นี่ก็จะไปบ้านพี่ทราย อากาศเย็นเพื่อนๆ เดินไอ แห้งๆกันไปแถวอยู่เนี่ย นั่งรถเมล์มาก็ไม่นานนะ ประมาณ เกือบ20 นาทีทุกคน ถ้าไม่มีใครเขากดกระดิ่งลง ก่อนมาถึงแวตเตอร์บี้นี่ก็เร็วอยู่ แล้วก็มาลงที่ สถานีรถเมล์ที่วัตเตอร์บี้ จอยก็เข้าไปในร้านบูธ ไปหาซื้อยา ซื้อแว่นตากันแดดเพราะว่าแว่นตากันแดดของจอย อันที่ซื้อที่บูธมันใช้ดีเพื่อนๆนะ มันกันลมมันใช้ดีอ่ะ มันใหญ่ดี ก็เลยซื้ออันนึง แล้วก็ ซื้อยาหยอดตาแบบ Tired Eye อ่ะเพื่อนๆนะไม่ใช่ ยาหยอดตาแก้ฝุ่นหรือ แก้ hay fever อะไรเงี้ยไม่ใช่ อันนี้แบบว่า Tired Eye ตาที่ อินโรยอะไรประมาณนี้แหละ นะมีอยู่ขวดเดียวพอดีเลย ตอนไปซื้อเนี่ย มีอยู่ขวดเดียว แถวนี้มันไม่ค่อยมีน้ำแข็งเนาะแถวบ้านจอยนี่น้ำแข็งแต่เป็นน้ำแข็งเลยเดินแล้วลื่นอะ แถวนี้ไม่มีน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่ลง บางคนบอกทำไมไม่ใส่ถุงมืออย่างเงี้ย แต่เดินถ่ายถือกล้องอยู่ใส่ถุงมือไม่ได้มันลื่น ถ้าไม่ได้ ใส่ ถ้าไม่ได้ถ่ายคลิปก็ใส่อยู่จ้ะ นะคะ ทุกคน แวะตลอดทาง แวะไปอีกห้างนึงไม่ได้ห้างหรอกร้านขายของชำ ไม่เคยเข้าสักทีร้านเนี้ย เพิ่งเข้าไปก็ของขายเยอะอยู่นะทุกคน แวะอยากรู้อยากเห็นไง มีเวลาก็เดินดูใหญ่เลย ไม่ต้องรีบเพราะว่าน้องใหม่ยังไม่ออกมาจากบ้านเลย แฟนน้องใหม่ยังไม่ตื่น ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงกว่าๆนะทุกคน เดินไป โอ้เสียงเด็กร้องด้วย จะถึงบ้านพี่ทรายแล้วจ้ะทุกคน ใช้เวลาเดินวันนี้นานอยู่ไม่ได้รีบเร่งไง เดินคุยกับชาวบ้านก็ไปทั่วอยู่จอยจะไออีกแล้วมันไอแห้งๆมันเพื่อนเนอะนี่ นั่งอยู่นั่นแหละ คุณย่า คุณพี่ทรายทำไมอยู่ก็ไม่รู้ โอ้ย มาอยู่ เดินตลอดทาง แวะตลอดทาง คุยชาวบ้านเขารู้จักไม่รู้จักคุยหมดเลยพี่ก็รู้นิสัยจอยอยู่
เออไอ้ไม่ฮอดใจละ
ไม่รู้
บ่ทันบ่ได้เขียนมา พี่เปิดอันนี้ยางแห้งได้พี่หนาวมาเช้า
เออเปิดเถอะเพราะว่าหนาวจริงๆข้างนอก
เดี๋ยวมาฝาก
ได้ magazine ที่จะมาฝากนะอันนี้แหละสิ่งที่ฉันต้องการถึงบอก
ว่าพวก beauty เนี่ยนะมาจอย <laughs> ต้องเฮ็ด beauty แบบว่านี่นะ
สวัสดีค่ะยัง
เนาะสวัสดีค่ะมันนึกว่าเธอไทยคุณยา
ถ่ายทั้งสองคน
เออเออ
มาถึงแล้วจ้ะทุกคนจัดการหญ้าไปละหนาวนั่งอ่านใหญ่ละ beauty อะไรก็อ่านไปหมดนะ
อ่านหมดย่าเราเป็นคนมักอ่านอ่านหมด
อ่านหมด ยิ่งบูธอย่างนี้เผื่อบางทีมีธงมีไทยมีอะไรที่แบบต้องการไง
เออเบิ่งไปแล้วเบิ่งคือยาง
นั่งอ่านได้ยังไงไม่เปิดไฟอ่ะ
เห็นทางคุณ
ใช่ไหม
ซองเออว่ามันแดดหมายถึงว่าแสงทางคุณ เดี๋ยวเราก็หันเก้าอี้ไปฟังคุณที่ว่าหูหมดทุก
ถูก
ตารางนิ้วในสวนน่ะ
ใช่ไหม
เราหันไฟฟังหมดแล้วก็เบิ่ง
พี่สายจะลองไปถามย่านะว่าย่าจะกินกับพวกจอยไหม
ปกติถ้าใกล้เวลากินข้าวเที่ยงมันจะบอกว่า โอ้ยฉันยังไม่กินสินะอาจจะเอาไหวสินะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองถามว่าเพิ่นจะลองไหม
พี่ลอง
Mom, would you like to try this?
Oh, yes.
Peanut cookie.
Peanuts, yes.
Yeah. Would you like to try?
Yes.
โอ้ลองเพื่อนเพื่อน
It's enough for me.
ลองลองลอง
เออกินลองเฉยเออกินอยู่ว่าสัน
ทุกทีเนี่ยไม่ได้ดูนาฬิกาไง
เออ นะเอาไร
All right.
เอาไร
ยืนหันหลังเทน้ำมันอยู่นะ
โอ้ จะทอดปลา
ทอดปลาค่ะปลาแห้ง
แช่ช่องแช่แข็งไว้เลยเด้ช่องฟิตนะจอย
จอยก็เหมือนกันเมื่อจอยชอบดอกไอ้กล้วยไม้พี่อะออก
กำลังออกกำลังออกแล้ว
ปลามาจากเหมือนกันเหมือนกันเลยจอยก็อยู่ในช่องแช่แข็ง
แม่นตรงเส้นช่องแช่แข็ง
ไม่งั้นมันขึ้นรา
แม่น
วันนี้ก็เมนูตำเมื่อวานจอยก็เมนูตำวันนี้ก็เมนูตำ
ตำ
แล้วก็ปลาแล้วก็ไก่หลายคนแล้วน้องใหม่ก็จะเอาไอ้นี่มา
เออปลาไอ้ไม่ก็จะเอาหนึ่งปลามามันว่า
ใช่แล้วนางจะเอาเนื้อกวางมาให้จอยด้วย
เออเพิ่นถามอยู่ว่าสิเอาบ่มากินน้ำกันพี่ว่าพี่บ่กินแบบว่ากินคนเดียวจะพี่บ่รู้จักเฮ็ดแนวกินนะพี่บ่กิน
จอยจะทำให้แอนแอนมันกิน
อืมให้มันเดือดโอ้มันเดือดแล้วให้มันห่อนก็ได้สิพอนลงพอ
เดือด พูดอะไรเนี่ย ให้มันเดือด
ต้องทอดไฟอ่อนสั่นมันสีอันนั้นก่อนเฮามันสิไหม้ก่อนเฮาอืมโอ้ยดึงบ่ออก
ไม่ ไม่ มันเหนียว
นะ
นึกถึงปลาที่ไอ้จั่นทำเนาะเดียดเดียวเนาะพี่เนาะปลาดุกแดดเดียวเนาะ
ปลาช่อนปลาดุกอืม
อืม อันนั้นอร่อย รสชาติก็เข้มข้นด้วย นู่น
อืมปลาปลา
เอาลงค่ะ นู่นทอด
ปลาทอด
แต่เมนูนี้คือนานๆทีจะทำกินกันนะทุกคน
แมน
เพราะว่ากลิ่นไง
อืมกินเหม็น
แล้วยิ่งช่วงหน้าเลยนะพี่ หน้าร้อนนะโอ้โหแมงวันนะ
อืม
ปลาหมึกเหมือนกันนี่ยิ่งหน้าร้อนนะพี่ทรายนะ ปลาหมึกนี่โอ้โห
สุดยอดเลย ไม่ทอดนานเดี๋ยวมันไหม้
เพราะ
เหลืองๆจะขึ้นเลย
ใช่ เพราะว่ามันจะเหนียวด้วยแข็ง
อืม เมนูแซ่บได้วันนี้นะ
ใช่ส้มตำด้วย
อืม
ซี่โครงไก่ ทอดแล้วก็อะไรนะพี่
นึ่งปลา
น้องหมายจะเอานึ่งปลามาโอ้กินกันแค่นี้ก็อิ่มละ
อืม สุดยอดแล้ว
แป๊บเดียวทอดให้มันเสร็จไปซะ แล้วก็เมนูตำป๊อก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 เดี๋ยวให้เขาอะ
อืม
นู่นน่ะของแซ่บเพื่อนๆเห็นบ่ ทอดปลา ไก่ หัวสวีท ไงเราไปทางไหนเลยมองหาพี่
ไปได้เลย
<laughs> หากล้องตามพี่ทรายใหญ่เลย
จะเอาทิ้งถ้าเอาไว้มันเหม็น
ใช่ ใช่
เอาทิ้งเลย
น่ะตามข้าว
ดำเข้า มันร้อนไหมจอยนี่
อะไรร้อนแล้วแหละ นู่นน่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้จอยทำมาค่ะ
น่ะเขา
ไม่ห่อนบ่แค่ว่าจับเบิ่ง
โครงไก่ น่ะจับ
จับเบิ่งกัน
เบิ้ง
เอาบ่ซ้ำนี่เนาะเอาซ้ำนี่ละ
มีการยังบอกให้เขาจับเบิ้งเฮ้อ ยั่วค่ะ
เยอะเยอะ
ยั่ว
ตำไว้โอ้อันที่ฟานไว้นั่นแหละ
ยั่ว ตำตำตำทั้งที ต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ
เออ
ต้องใส่ผงนัวนะ
อันนั้นเด้อ บ่มีอีกระปูเนาะ
เต้นเต้นเต้น ปูหนีบอีมีคนเขาร้องเพลงปูหนีบอีอะไรนะอีปีอีปีเจ็บหลายเนี่ยปูหนีบอีปีแซ่บหลายมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ก็เห็นมันอยู่ในครกเนาะก็ว่าแซ่บแล้วเนาะปูอีกระปู
ปลาตะเพียนขาว
อืม
นางซื้อมาตัวเบ้อเร่อเลย พอนางซื้อมาเสร็จนางถึงมาบอกว่าได้ปลามาตัวใหญ่ๆเลยจอยบอกว่าฝากซื้อหน่อยว่ะนึกว่าอยู่แถวแถวไอ้โฮลิเกตที่ไหนได้
อยู่ไส
อยู่แบดฟอร์ด
อยู่แบ็คฟอร์ด
อืม เพื่อไปก็ไป
จากวัดตีไป
เขาคือมีขาย ตลาด ตำแบบว่า baby เด้อค่ะหมายถึงความเผ็ดนะ <laughs> baby มัน เลยบ่นะ
Baby baby กี่เม็ด baby พี่เอ็มจ้ะ
3 เม็ด
ไม่เป็นไร
กินเผ็ดบ่ได้ เท่าแล้วอุ้ย สมัยตะกี้6-7 เม็ดขึ้นไปเด้
โอ้
อืม
ย
เสียงกวดเป็นตาแซ่บบ่
เป็น
เอาสู่เม็ดสู่ตอนเด้
ทุกคน กินกันแค่สามคนน่ะ เต็มเลย
คุณย่าตื่นอีกล่ะ
คุณย่าตื่นอีกโอ้ย ไอเพนเห็นนะพี่นะมะกอกเนี่ยนะ
เออ
แล้วก็ไก่ ปลา
คุณย่าสิว่ากิน
โอ้ยคนอื่นเขากินอิ่มหมดแล้วเนี่ย
เออ
เหลือคนคนเดียวนะ
เล่ม
แซ่บเลย
เสียดาย
คุณย่าก็นั่งกินนน อยู่ข้างกระติบข้าวเหนียวนน กินผักนึ่ง
เออพักหนึ่งแซ่บอยู่ไหม
พี่สายบอกว่าพี่สายกำลังลอกผิวแห้ง
ผิวแห้ง
จอยบอกว่าต้องไปเทวาลัยเพื่อน
ก็ยังงงเลยอย่างเทพอะไรนะจอย
ๆกำลังไปเทวาลัย ถ้ำนาคลีเพื่อนๆถ้ำนาคลีนาคา
ว่ามันเป็น ที่ว่าลอกคราบ
เทวาลัยนั่งอ่ะ พี่กำลังจะลอกคราบเข้าใจป่ะก็ต้องไปเทวาลัยแล้ว เอาเพื่อนเนาะ มาส่งจอยแล้วนี่ก็มืดแล้วจะกลับนี่
เรียกว่านี่
ขอบคุณมากๆค่ะที่มาส่ง
thank you คือกัน
อาหารแซ่บมากเลย
เออ
ข้าวเหนียวทำให้ง่วงแล้วเนี่ย
ง่วงจนเรามืดตาบ่ขึ้นข้าวเหนียวไอ้ไหม
ให้ข้าวเหนียวไปนึ่งให้น้องเมลีนะเพื่อนๆจอยแบ่งข้าวเหนียวไปให้น้องเมลี
ข้าวเหนียวหมดบ้านทรายถึงหุงข้าวเต็มหม้อให้พวกเธอพวกเธอไม่ได้กินเลย
อิ่มข้าวเหนียวไง
กินข้าวเหนียวใหม่
อิ่มตอนไหนก็อู้อาหารเยอะมาก
จะเอาผัดให้ไหมเมรีวันเสาร์เลย
ใช่ไหม
เออไปแล้วไปแล้ว
โอเค
Thank you
ขับรถดีๆนะจ๊ะบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคนฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบายบายพี่สาย บาย